โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะผมเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนก็วันนี้เราอยู่กันที่เว็บของ วี ไอ พี Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาจัด ไอ ดี กันในเว็บนี้นะครับทุกคนก็ก่อนที่เราจะไปจัด ไอ ดี ผมก็มีโค้ดฟรีนะครับทุกคนมาแจกทุกคนกันด้วยนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดกันเลยนะครับ ก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นะครับทุกคนก็เป็นรหัสนี้เลยนะผมที่เอามาแจกนั่นเองนะครับเป็น วี ไอ พี อาร์ เอส วาย ดี แปด นะครับทุกคนก็กดตรวจสอบไปเลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คที่บัญชีนะครับทุกคนก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับโค้ดฟรีที่ผมเอามาแจกวันนี้นะครับหกบาทนั่นเองนะครับทุกคนได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันดูได้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่บริการกันเลยนะครับทุกคนก็ก่อนที่เราจะไปจัด ไอ ดี กันได้เราก็ต้องเรียก ไอ ดี กันก่อนนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับ ไอ ดี ที่ผมคาดว่าน่าจะจัดวันนี้นะครับทุกคนเป็น ไอ ดี หกสิบเก้าบาทแล้วกันนะครับผมก็เอานักแข่งแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเอาเป็น ไอ ดี นักแข่งนะครับผมก็หกสิบเก้าบาทเดี๋ยวผมจะต้องไปเติมเงินก่อนนั่นเองนะครับทุกคนผมยังไม่ได้เติมเงินมาเนาะโอเคนะผมก็สำหรับใครที่จะเติมเงินนะครับทุกคนก็เป็นการเติมเงินแบบลิงก์ซองอั่งเปาหรือว่าซองของขวัญนั่นเองนะครับทุกคนก็ทำซองมาแล้วก็เอาลิงก์มาวางนะครับทุกคนแล้วก็กดตรวจสอบแล้วก็เข้าไปเช็คที่บัญชีเลยนะครับผมสำหรับใครที่เติมไม่เป็นนะครับผมแนะนำให้ไปดูคลิปวิดีโอสอนเติมเงินทางด้านล่างก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ทำตามขั้นตอนในคลิปวิดีโอก็สามารถเติมได้เลยนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการเติมเงินนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเติมเงินสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวกลับมานั่นเองนะครับผมโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการเติมเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็สำก็สำหรับที่เราเติมมาวันนี้นะผมหกสิบเก้าบาทพอดีนั่นเองนะครับทุกคนบวกโค้ดไปหกบาทนะครับผมก็ผมเติมมาราวๆหกสิบกว่าบาทนี่แหละเดี๋ยวเราเข้าไปจัด ไอ ดี กันเลยนะครับทุกคนก็ที่เราเลือกกันไว้เป็น ไอ ดี นักแข่งนะครับทุกคนก็เรามาดูรายละเอียดสินค้ากันสักนิดหนึ่งนะครับผมก็มีของ อี โว นะครับปืนเลเวลเจ็ดนะครับทุกคนแล้วก็มา สี่ถึงหกนะครับผมก็เป็นรุ่นลับนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรากดซื้อสินค้าไปเลยนะครับผม โอเคนะครับทุกคนซื้อสินค้าสำเร็จนะครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นักแข่งนะครับทุกคนก็ยินดีด้วยคุณได้รับ ไอ ดี นักแข่งเป็นอีเมล Facebook นะครับทุกคนเป็น เอฟ บี นะครับผม นี่เลยนะอีเมลแล้วก็ pass นั่นก็เป็นรหัสผ่านนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมสำหรับ ไอ ดี นักแข่งของเรานั้นมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน ไอ ดี นักแข่งกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ชุดก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นักแข่งนะผมท่าเต้นอื่นๆก็มีนะผม ก็อย่างท่าร้องเพลงนะครับทุกคน โอเคนะครับผมแล้วก็ ถ้า นะผมถ้าชิงช้านะครับ นี่เลยแล้วก็ถ้า นี้นะผมถ้าหัวใจนะครับแล้วก็ถ้า ยกเงินนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะสำหรับ ไอ ดี นักแข่งนะครับผมถ้าใครชื่นชอบ ไอ ดี ประมาณนี้ก็ลองไปซื้อไปจัดกันดูได้นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเว็บไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ